ประเด็นของที่มีการโดนติดตามคุกคาม
คุกคาม ตอนนี้เป็น
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ไงบ้าง
ก็จริงๆก็ดำเนินแจ้งความแล้วจริงส่วนตัวผมไม่มีอะไรแต่ว่าคือทางค่ายเขาแบบว่าแค่รู้สึกว่าเขาปล่อยไม่ได้
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตามได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยากเอาเรื่องเอาอะไรผมเป็นการเตือนแล้วกันเพราะครั้งนี้เนาะ
เออ เออ
ผมไม่ได้มีเวลาว่างมาทำอะไรขนาดนั้นอะ
ตอนนี้เขายัง
เออ
แต่ว่าทางตึกทางช่องวันเองก็เขาก็ปล่อยผ่านไม่ได้
เราต้อง protect ศิลปินหน่อย
เขาก็ขอกล้องวงจรปิดขออะไรแล้วน่าจะแท็กตามไปเลย
แล้วตอน คือตอนนี้เรามีหลักฐานอะไรครบหมดใช่ไหม
เอาจริงๆก็มีหลักฐานมีรูปครบหมดครับเพราะว่า มันต้องไปรอติดต่อหลายฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าพอไปติดต่อทางตำรวจแล้วใช่ไหมครับตำรวจก็ต้องไปสืบสอบสืบสวนต่อไปว่ารถที่ขึ้นไปทะเบียนแบบนี้ณเวลานั้นใช้อะไรก็ต้องไปขอความร่วมมือจากแอปพลิเคชันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออ
เรารู้ประวัติของคนทำหรือยังว่าเป็นใครอะไรยังไง
เอาจริงๆเรียกได้ว่าพอเดาคนได้แล้วกัน
อ่า
ก็แบบว่าจริงๆในกลุ่มแฟนคลับเองเขาก็มีเบาะแสกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ช่วย
คนไทยใช่ไหมเรา
คนไม่ใช่คนไทย
ก็คือแฟนคลับเองก็ช่วยหาหลักฐานเหมือนกันว่าใครเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตัวเราเองเรามีความหลอนหรือมี panic ไหมพี่ต้าห์อู๋
ไม่มีครับ
อืม
เพราะผมไม่รู้ว่าจะตามมาอะไรเอาเลขทะเบียนผมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าอะไร
อ่า
ใช่มันไม่มีอะไรอย่าเลยรถผมก็ขูดๆขีดๆอยู่แล้ว
เออ
อย่าทำรถผมเลยประกันก็ไม่เอาแล้ว
เออ
ตอนนี้เขายัง
หรอมันถึงขนาดที่ทำรถเราเลยเหรอ
ไม่แต่
ตอนนี้เขายังมาอยู่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้เขายังตามมาแบบ
ไม่ ผมว่ามีคนตามเรื่อยๆแต่ผมไม่เห็นมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ผมแก้ปัญหาโดยการที่ผมก็ไปย้ายที่แล้ว
อ๋อ ก็คือซื้อบ้านซื้อคอนโดใหม่เลย
ไม่ซื้อย้ายที่จริงๆก็ไปอยู่ใกล้ๆบ้านมามาด้วย
อ๋อ
คือช่วงนี้อยากอยู่กับครอบครัว
แล้วไปบอกว่าใกล้หมาม้าอีก
เออ
ตามไปก็ไม่เจอผมนะ
เออ
เจอแต่แมว
อ่า
รถนี่คือเราก็ขายทิ้งซื้อใหม่เลย
ไม่ฮะไม่ขาย
คันเดิม
คันเดิม
ไม่แต่ว่าเราไม่กลัวแบบว่าการสะกดรอยตามพวก stalker อะไรแบบนี้แล้วแบบ
มันก็แค่เราเอาไปอยู่ในที่มันปลอดภัยมากขึ้นแล้วกัน
อืมอืม
ผมก็ย้ายที่อยู่แล้ว ก็เอาปลอดภัยเราคือตอนแรกผมอยู่แบบอยู่ในคอนโดที่แบบว่ามันไม่ได้มีความปลอดภัยมากแต่มันกว้างไง
อ่
อ๋อ
แล้วผมก็งบน้อย
า เออเออ
เออ
ไม่เราใช้พื้นที่เต้นด้วยซ้อมในห้องซ้อมในบ้าน
เออแต่แบบ ใช่ วางของ
อ๋อ
แฟนคลับบอกว่าแกะของขวัญบ้างของขวัญแต่2 ปีที่แล้วไม่แกะเลยใช่แต่ว่าจะแกะแล้วนะครับแฟนคลับเดี๋ยวผมจะแกะของขวัญแล้ว
เออ แต่หลังจากพูดไปมันมีแบบการกระเตื้องในเรื่องของแบบกลุ่มแฟนคลับช่วยกันเตือนคอยระแวงความปลอดภัยอะไรให้เราไหมลูก
ผมว่ามีคือจริงๆอ่ะผมแค่รู้สึกว่าคือทุกอย่างอ่ะผมอยากให้เป็นไปตามกฎนโยบายของทางค่ายเนาะคือต่อให้ผมมีความต้องการส่วนตัวแค่ไหนอ่ะจริงๆผมเองก็ต้องเคารพค่ายเหมือนกันอย่างเช่น
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่ามันก็ต้องเข้าใจกันเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับผมมาค่อนข้างหลากหลาย
อืม
วัฒนธรรมต่างประเทศก็ไม่เหมือนกับเราเราก็ไม่เหมือนกับต่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วอะครับในเมื่อเราผมมาจากค่ายวัน31โดยเฉพาะ
ค่ะ
Open Label เนาะแต่สมมุติว่ามีกฎว่าห้ามตามนอกเวลางาน
อืม อืม
ผมก็จะแบบผมเข้าใจนะเวลาผมไปเจอข้างนอกแล้วแบบว่าแฟนคลับงอนที่เราไม่คุยด้วยอ่ะแต่อยากให้เข้าใจด้วยว่าแบบ
เออ
อยากให้เข้าใจว่า เราเองอ่ะผมเองอ่ะผมปกป้องพวกคุณอยู่ผมไม่อยากให้คุณเป็นจำเลยสังคมว่าเฮ้ยทำไมไปตามน้องเวลางานพวกคุณโดนกล่าวหาว่าคุณเป็นซาแซงทั้งนั้นที่
อืม เออ
อ่า
คุณรักผมถ้าเรารักกันอ่ะเรารักษากฎระเบียบและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีกว่าเพราะจริงๆอย่างตุถ้าอยากเจอผมมาจริงๆอ่ะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เจอผมได้ทั้งอาทิตย์เลย
อืม อืม อุ้ยงานเยอะ
เอองานเยอะ
ใช่
เออ
มาก
เดี๋ยวผมจะหางานมาให้ทุกคนได้เจอผม
เอ
เพราะ
เออ
อ
ถ้าเราเจอกันนอกเวลางานอ่ะสุดท้ายมันเป็นความไม่สบายใจระหว่างตัวศิลปินเองกับแฟนคลับที่เขาทำตามกฎระเบียบสุดท้ายคุณเองก็ทำให้เราไม่สบายใจ
อืม อืม อืมอืม
ขอบคุณที่แบบจริงๆอ่ะขอบคุณที่รักกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมก็รักแล้วผมก็ไม่อยากให้ที่ผมไม่คุยอย่างงอนผมเลยหรือว่าที่ผมแบบไม่อยากสื่อสารด้วยระหว่างที่ผมอยู่นอกเวลางานอ่ะหรือไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆ
อืม เราก็อยู่ใน under ของกฎเหมือนกัน
ใช่ไม่ได้ยิง
อืม
ผมเป็นดาราที่ friendly มาก
เออเข้า
เออ
ใช่แต่เดี๋ยวหมดตัวฮะ
ถึงง่าย
อ่า
โดนปราบโดนค่ายปราบอะไรอย่าง
<laughs>
อย่าง
เงี้ย
อ๋อ
การคุกคามมันมีผลกระทบต่อทรัพย์สินเราไหม
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
อืม
ตอนนี้ยังส่วนตัวเขาคงไม่ ผมไม่รู้นะว่าเจตนาเป็นไงแต่ว่าก็อย่าให้ไปถึงตรงนั้นเลยดีกว่า
อืมเหมือนศิลปินหลายๆค่ายเอง
ตอนนี้ก็โดนกันเยอะมาก
ก็เป็นประเด็นกันขึ้นมาเยอะเหมือนกันพอหลังจากที่เราออกมาโพสต์เนาะมันก็มีแบบหลายค่ายออกมาเตือนออกมาอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้อะไรเงี้ยเรามองไงบ้าง
ผมอยากบอกแฟนคลับเนาะถ้าแบบอันนี้มันสามารถแปลไปต่างประเทศได้หรือแปลแม้แต่คนไทยด้วยกันเองอ่ะคือเรารักกันได้รักกันแบบว่ามีขอบเขต
อืม อืม
เราคุณตามไปอยู่นอกสถานที่นอกเวลางานอ่ะพอคุณได้ moment กับเขาอ่ะ
ค่ะ
แฟนคลับที่เขาทำตามกฎระเบียบอ่ะเขาก็จะเสียใจ
อืม อืม
ตัวศิลปินที่คุณรักเองก็จะตกเป็นจำเลยเหมือนกันเ
อื
อ่า
ม
พราะด้วยความใจดีของเขาคุณใช้ความใจดีของเขาทำให้เขาเจออาไป
มาเจอกัน
เอ้ยน้องหมี
เออ
คือคุณใช้ความใจดีของศิลปินอ่ะ ทำร้ายตัวเขาเองแล้วทำร้ายแฟนคลับที่เขารักศิลปินด้วยสุดท้ายตัวคุณเองก็โดนเหมือนกันเพราะคุณก็เป็นจำเลยสังคมว่าคุณเป็นซาแซง
เออ อืม
ทั้งที่สุดท้ายทั้งหมดทุกอย่างเกิดจากความรักหมดเลยอ่ะ
เออ
มันแค่ทำตามกฎระเบียบเท่านั้นเองสุดท้ายขอแค่นี้อะไรเงี้ยอดใจไว้รอเจอกันในอีเวนต์
เราไม่กลัวเรื่องแบบการประชิดตัวหรออย่างแบบศิลปินบางคนถึงขั้นโดนแบบโอ้โหพุ่งเข้าหาตัวหรืออะไรเงี้ย เราต้องมีฝึกวิทยายุทธ์อะไรอย่างงี้ไหม
เออ เรามีมวยไทยเนาะมีมวยไทย
ผมอยู่พันนาครับ
หรอ
ไม่คือประชิดตัวถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวแต่ว่าอย่าทำถึงขั้นนั้นเลย
เออ
อย่าแบบอย่าทำถึงขั้นนั้นเลยใช่
เออแสดงว่ายังไม่เคยโดนขนาดนั้น
ยังไม่เคยโดนครับยังไม่เคยโดน
เอออ่ะโอเค
เอ๊ะ